โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในแมปซ่อนหานะครับแบบนี้ก็จะแบ่งเป็นผู้เล่นสองฝั่งนะครับฝั่งที่ซ่อนหาแล้วก็ฝั่งที่เป็นคนหานะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับรอคนที่อยู่ในห้องเล่นกันจบก่อนนะครับตอนนี้น่าจะให้เลือกแผนที่ว่าเราจะไปเล่นแผนที่อะไรเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้เป็นฝ่ายหาหรือว่าฝ่ายซ่อน ดูก่อนปั๊บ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  หา ได้เป็นฝ่ายซ่อนครับ โอเคเราได้เป็นฝ่ายซ่อน เราได้เป็นเห็ด <laughs> เราได้เป็นเห็ดครับทุกคนแต่คนเป็นเห็ด <laughs> มาแล้วมาแล้ว ซ่อนตรงนี้น่าจะเนียนอยู่ครับ อ๋อมีเลือด เรามีเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหรือเปล่า อันนี้ฝั่งเรานะฝั่งเราอยู่ฝั่งขวาเหลือประชากรทั้งหมดอยู่ห้าคน <laughs> อันตรายคนนี้ระวังเหรอ อย่าอุ้ยมันเจอเรามันเจอเรา <laughs> วิ่งแล้วสเต็ปจุกสเต็ปจุก อ๋อคนนั้นคนนั้นไม่มาแล้วครับนี่อยู่กับเห็ดสีฟ้าโอ้โหเนียนเลย เหลือเหลือสี่คนครับฝ่ายซ่อนเหลือสี่คน เพื่อเราแปลงเป็นเป็นเป็นอันนี้หรือเปล่าเป็นเห็ดนี้หรือเปล่า เพราะว่าเสียงอยู่ด้านซ้าย ไปอยู่ด้านขวาดิเสียงอยู่ด้านขวาครับ เอาแล้ว ฝ่ายซ่อนเหลือสามคน <laughs> ส่งสัญญาณนี่คือสัญญาณอะไรอ่ะอันตรายคนนี้เฮ้ยมีคนใกล้เข้ามาแล้วครับ อย่าฟันอุ้ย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  เรียบร้อย คุณคือฝ่ายหาใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่จะหาเอง เอาต้องฟังจากเสียงนะ เราลองฟันดูครับ ฟันไปทั่วไปเลย โอเค เมื่อกี้เสียงมันอยู่ฝั่งนู้นนะเนี่ย เฮ้ยเหลือคนสุดท้ายครับ ฝ่ายหาเหลือคนสุดท้ายเอ้ยฝ่ายซ่อนฝ่ายซ่อนเหลือคนสุดท้ายครับ อ้าว ครบแล้วมีคนหาเจอไปแล้วครับ เฮ้ยเราเป็นดอกไม้ เราเป็นดอกไม้ครับ ขึ้นด้านบนเลยอย่างนี้ เฮ้ยขึ้นได้เฮ้ยขึ้นได้ เฮ้ยขึ้นได้ <laughs> ขึ้นได้ครับเดี๋ยวขึ้นไปอีกสูงๆเลย นี่บอกเลยไม่มีใครเห็นเรา <laughs> บอกเลยบอกเลยตึงจัดไม่มีใครเห็นแน่นอน โอ้ซ่อนเนียนอยู่นะเราก็ซ่อนเนียนอยู่ แล้วก็รอต่อไปไม่มีคนขึ้นมาหรอก อีกหนึ่งนาที เราน่าจะชนะได้นะถ้าไม่มีคนแบบดูขึ้นมาข้างบนก็จะไม่เห็นหรอกครับว่าเราอยู่ด้านบน เฮ้ยเฮ้ยผมว่า มันก็เนียนอยู่นะเฮ้ยไอคนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาสองคน เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อย่า อย่าเห็น ลงไป อุ้ย สเต็ปจุกสเต็ปจุก จุกจุก อย่า ลงไปละลงไปละอย่าขึ้นมาเราลงลงนี่นี่นี่แอบแอบตรงนี้แอบตรงนี้ <laughs> ไม่มีใครเห็นแน่นอนบอกเลยสเต็ปจุก หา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 ไปหาไปด้านบนอะหาไป นี่นี่แอบตรงนี้ เอาหาหากระนาวเลยด้านบน โอ้ด้านบนหา <laughs> ว่ายังไงอยู่ตรงนี้ส่งเสียงได้ไหมกดตัวทีเพื่อส่งเสียง อ๋อถ้าส่งเสียงเราจะได้ห้าสิบบาทบวกเพิ่ม พอเข้าใจพอเข้าใจ อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเราชนะ ฝ่ายหนีชนะ <laughs> อ๋อเราก็ต้องต้องกดตัวทีครับต้องกดตัวทีด้วยแล้วก็มันจะ บวกไอ ไอนี่นะ ไอเงินให้เราอ๋อพอเข้าใจครับ โอเคก็ แบบนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันก็ใครที่อยากใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบาย